สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลนะครับถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ระลึกวัตถุมงคลของท่านในรุ่นที่2นะครับแล้วก็เหรียญที่ระลึกวัตถุมงคลในรุ่นที่2นี้จะมีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบนะครับที่ปลุกเสกในวาระเดียวกันก็คือ เหรียญหลังเจดีย์นะครับผมก็คือเหรียญ นี้ฮะเหรียญกลมหลังเจดีย์นะครับ ที่ เช่าหาและนิยมกันนะครับผมมีบล็อกนิยมสระอีซ้อนแล้วก็ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมเป็นเหรียญบล็อกธรรมดานะครับผมอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นเหรียญรูปไข่ หน้าตรงนะครับผมขององค์หลวงปู่นะครับผมก็จะมี บล็อกนิยม หน้าหนุ่มนะครับผมแล้วก็ บล็อกหน้าแก่นะครับแล้วก็เหรียญที่อธิษฐานจิตในวาระเดียวกันนะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อื่นอีกก็มีนะครับผมก็อย่างเช่น หลวงปู่บัวสิริปุณโญนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่บัวสิริปุณโญก็นำมาอธิษฐานจิตในวาระเดียวกันนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นจะมี เหรียญ พุทธบนทูลเป็นเหรียญพระพุทธลีลานะครับผมอีก รูปแบบวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมที่ร่วมอธิษฐานจิตอยู่ใน วาระเดียวกันนี้นะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญกลมหลังเจดีย์เหรียญที่ระลึกรุ่น2ของหลวงปู่ขาวอนาลโยในบล็อกธรรมดาจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ขาวอนาลโยรุ่นที่2เหรียญกลมหลังเจดีย์นะครับ ถ้าใครที่เก็บที่ระลึกวัตถุมงคลในสายพระกรรมฐานนะครับน่าที่จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นเหรียญกลมนะครับผมที่สร้างในปีพ.ศ. 2511 นะครับผมในวาระหลวงปู่ขาวนาลโยท่านหายจากอาการ เจ็บป่วยของท่านนะครับผมซึ่ง มีอาการเจ็บป่วยมาเป็นแรมปีนะครับผมหลังจากที่ท่านหายนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับก็จัดงานฉลองขึ้นนะครับนี่ครับในวาระเดียวกันนะครับก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในขั้นต้นนะครับก็จะมี พิธีอธิษฐาน วัตถุมงคลที่ระลึกนะครับผมในวาระนั้น จำนวนหลากหลายเหรียญนะครับดังที่ได้เรียนนำไปแล้วนะครับแต่ว่าในเทปนี้จะพูดเฉพาะเหรียญกลมหลังเจดีย์นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ขาวนะครับผมใน ลักษณะ ผินข้างแล้วก็ ผินข้างครึ่งองค์นะครับผม นี่ฮะ ขนาดของเหรียญนี่จะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับส่วนสูงจากโค้งด้านล่างนะครับจรดหูเหรียญด้านบนประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ตัวหนังสือนะครับผมเขียนพระอาจารย์ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพลนะครับ จุดสังเกตที่เรียกได้ว่าเป็นจุดสังเกตมาตรฐานนะครับผมเพราะว่าเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นะครับผมมีการทำเลียนแบบในหลายฝีมือหลายวาระนะครับโดยมากแล้วในเบื้องต้นนะครับ คนที่เก็บสะสมนะครับก็จะมาดูตรงนี้นะครับตรงฉายาหลวงปู่นะครับพระอาจารย์ขาวอนาลโยนะครับ ถ้า ตัวสระอานะครับผมไม่มีเนื้อเกินลักษณะคล้ายๆกับวอแหวนนี่ครับถือว่า โอกาสแท้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะครับผมแต่ถ้ามี คล้ายๆกับ เป็นตัววอแหวนบางคนเขาเรียกว่าบล็อกอนวลนะครับอันนั้น ให้ตีไว้ก่อนว่าเป็นเหรียญเก๊นะครับแต่ถ้า เหรียญสระอาเป็นสระอานะครับเนี่ยตรงๆลงมาอย่างนี้เลยนะครับผมก็ โอกาสที่จะแท้มีแล้วนะครับผมเนี่ยฮะเขาสังเกตกันง่ายๆนะครับเนี่ยวัดถ้ำกองเพลนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์นะครับผมที่ มีการจัดสร้างตั้งแต่ก่อนหลวงปู่ป่วยนะครับ ก็เรื่อยมาก็มีการจัดสร้างนะครับผมพอเจดีย์แล้วเสร็จแล้วนะครับผมปรากฏว่าหลวงปู่หายจากอาการ ป่วยเป็นปิดทิ้งเลยนะครับทำให้ลูกศิษย์ลูกหานี่ต่างก็ ดีอกดีใจเป็นอันมากนะครับผมจัดงานคล้ายๆกับเป็นมุทิตาจิตให้กับหลวงปู่นะครับก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลั่งไหลมาจากทั่วประเทศนะครับผมในปฏิปทา พระกรรมฐานเดียวกันนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์มั่นหลวงปู่ บัวสิริปุณโญหลวงปู่บุญมา ทิตเปโมนะครับผมหลวงปู่ หลายๆหลวงปู่นะครับผมที่อยู่ในสายที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ในขณะนั้นนะครับผมก็ได้ถือเอาวาระนี้นะครับผมให้ หลวงปู่หลวงพ่อนะครับผมที่เดินทางมามุทิตาสกการะนะครับร่วมอธิษฐานจิตที่ระลึกวัตถุมงคลในวาระนั้นนะครับก็ทำให้เหรียญที่ ได้จัดสร้างขึ้นนะครับมีกฤษฎาภินิหารนะครับผมเป็นที่เลื่องลือ ในรูปแบบถือว่าเป็นเหรียญพุทธคุณสูงรุ่นหนึ่งนะครับผมของหลวงปู่ขาวเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ฮะ ก็ด้านหลังเป็นเจดีย์นะครับอย่างที่กราบเรียนแต่ในบล็อกนิยมเนี่ยนะครับผมบล็อกจากขยื่นนะครับนี่ฮะบล็อกจากขยื่นบล็อกใต้ฐานเจดีย์เนี่ยครับผมจะมีเส้นแนวขยื่นนะครับรวมถึงคำว่าอุดรธานีนะครับสระอีตรงนี้นะครับก็ขยื่นไปด้วยนะครับทำให้เกิด นอกเหนือจากฐานเจดีย์2ชั้นแล้วตัวสระอีเนี่ยครับยังมี2ตัวด้วยนะครับผมก็ เลยเรียกกันว่าบล็อกสระอีซ้อนนะครับแต่อันนี้เพื่อนๆพี่ๆไม่ต้อง เพ่งสายตามากนักนะครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับผมก็คืออุดรธานีฐานเจดีย์ไม่ซ้อนสระอีไม่ซ้อนนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ นี่ฮะ ตัวหนังสือที่เขียนก็จะมีอักขระ ลายยันต์นะครับผมเขียนไว้ด้านบนนะครับแล้วก็วาระในการจัดสร้างที่ระลึกงานสมโภชเจดีย์นะครับผมซึ่ง เป็นวาระที่หลวงปู่หายป่วยด้วยนะครับก็ มีการจัดสร้างที่ระลึกวัตถุมงคล ปีพ.ศ. 2511 นะครับนี่ฮะ เหรียญผิวเรียบตึงนะครับผมโดยมากแล้วเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญลมน้ำตาลแล้วก็ ผิวไฟนะครับ เหรียญที่สภาพสวยๆนะครับผมราคามูลค่าในการเก็บสะสมก็อยู่ที่หลักพันกลางๆจนถึง เคยขึ้นสูงสุดถึงราคาหลักหมื่นในเหรียญนิยมนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ drop ลงมาอันเป็นว่าอยู่ประมาณหลักพันกลางๆแล้วกันนะครับ ก็ เหรียญแท้นี่หายากนะครับสำหรับเหรียญเก๊นี่เรียกได้ว่าเกลื่อนเมืองเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งที่มีการ ปลอมทำเลียนแบบเป็นที่สุดนะครับผมเพราะว่า สร้างแล้ว ปรากฏเป็นกฤษฎาภินิหารนะครับผมไม่ว่าจะเป็น โจรของประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมทำการปล้นชิงทรัพย์นะครับตำรวจนี่ไล่ยิงไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมปรากฏว่าพอจับปลุกปั้มกันได้นะครับปรากฏว่าห้อยเหรียญ รุ่นนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปอมไว้ในปากนะครับผมทำให้ตำรวจไม่สามารถที่จะ ยิงโดนหรือยิง เข้าหรือทำอันตรายผู้ร้ายคนนั้นไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็เหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของปืนผาหน้าไม้นะครับผมพอยิงแล้วปรากฏว่า กระสุนปืนนะครับผมกระทบร่างกายไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เรียกได้ว่ายุงไม่ได้กินเลือดนะครับอันนี้ก็ทำให้ เรื่องราวต่างๆนะครับผมเกิด กลายเป็นเหรียญที่ปลอมทำเลียนแบบมา ค่อนข้างที่จะมากรุ่นหนึ่งของหลวงปู่เลยนะครับผม นี่ฮะ เหรียญรุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญสวยงามและเหรียญประสบการณ์ดีอีกเหรียญหนึ่งของหลวงปู่นะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมมีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับได้เคยรีวิวไปแล้วอันนี้เป็นเหรียญอยู่ในสภาพใช้นะครับท่านเจ้าของเดิมก็ นำไป เลี่ยม เก็บผิวไว้นะครับผมแต่ว่าก็หลังจากที่ เสียดสีกับ เหงื่อใครเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำให้เนื้อบางส่วนผิวบางส่วนเนี่ยเสียไปแล้วนะครับแต่ว่าเหรียญก็ยังอยู่ใน สภาพความสวยอยู่นะครับประมาณ 80% นะครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้พิจารณาร่วมกันนะครับผมในหลายๆสภาพเหรียญนะครับเดี๋ยวมีเหรียญสวยๆผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ พิจารณา ร่วมกันอีกนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเกี่ยวกับ ที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้นะครับก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นลงใน คอมเมนต์นะครับผมที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ สำหรับ วิดีโอนี้ก็ ถึงแก่เวลาอันสมควรนะครับต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับกล่าวคำลาสวัสดีครับ